ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม JoYellowDuck นะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะฮะมาเลยครับผมคนแรกนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ คือสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับอันนี้คือพี่ชายผมตัวเป็นๆเลยนะฮะอันนี้พี่ของผมเองแล้วก็มีด้านหลังอีกคนหนึ่งนะครับก็คือ
ผมเองครับ
<laughs> ไอ้ก้าครับเดี๋ยวเราจะขึ้น IG บาบาบาว่าไป วันนี้นะครับเราจะมารีวิว นี่เลยครับผมอันนี้คือกล่องอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในมีอะไรนะครับผม รบกวนพี่แกะให้หน่อยได้ไหม มาต่อกันนะครับทุกคนตอนนี้เราได้คัตเตอร์แล้ว เดี๋ยวมาดูกันด้านในนะฮะว่ามีอะไรสำหรับใครที่ชอบผมทำคลิปเปิดกล่องอะไรอย่างนี้นะฮะคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมจะหาสั่งอะไรอย่างนี้มาอีกนะฮะมาดูกันว่าด้านในคืออะไร ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลย ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่ามันคือ MRE นะครับทุกคนโอ้โห นี่นะครับวันนี้เราจะมารีวิว MRE กันนะฮะอ่ะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้คือ MRE นะฮะเดี๋ยวเราจะ แกะด้านในจริงๆมันก็ มีตั้งนานแล้วแหละแล้วก็ จริงๆมันเป็นเทรนมานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่ง ได้มาลองนะฮะจริงๆแล้วผมอยากลองเองนะฮะว่ามันเป็นยังไงครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่4นะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้างนะ เคยกินไหม
เคยเห็นเต้เซ็นไปเยอะ
มา นี่โห มันแพ็คมาเป็นแบบอย่างนี้เลยนะทุกคน
ใช่อ่ะ
อันนี้เหมือนจะเป็นไอ
เอ้ย
ทุกคน เอา เป็นถุงแมกนีเซียมนะฮะที่เอาไว้ ที่แบบผมไปดูมากันนะแล้วก็มีพวก อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่อันเนี้ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นน้ำปะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำ อันนี้
มันคืออะไรเป็นผงเหรอ
เหมือนน้ำ
แล้วต้องเติมน้ำปะ
ใช่เราต้องเติมน้ำ แล้วอันนี้ก็เหมือนแบบเอาไว้อุ่นนะทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือน ซองนะ ซองเอาไว้ใส่แมกนีเซียมคู่กับอาหารอย่างนี้ ที่ผมไปดูมานะทุกคนแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำกันนะครับแล้วก็โอ้นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน
อ่ะของกินเล่นปะ
เหมือนของกินเล่นมีหมากฝรั่ง เดี๋ยวลองแกะดูก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบอาหารกินเล่นอันนี้มี เหมือนหมากฝรั่งแล้วก็ นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
ซอส เอ้ย
เกลือ
เกลือ
แล้วนี่เอ้ยหอมหอม
อะไรวะ ผ้าเช็ดมือปะ
เหมือนจะเป็นผ้าเช็ดมือนะทุกคนนี่ น่าจะใช่นะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเช็ดมือก่อนกินอาหารป่ะ แล้วเนี่ย เบกกิ้งโซดาเหรอ เนี่ยครับทุกคน
กันชื้น
อันนี้คือ
ผมขอไปเอาน้ำด้านในก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจำเป็นจะต้องใช้น้ำเพื่อมาผสมแมกนีเซียมกับตัวอาหารนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอาหารที่ต้องอุ่นก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาน้ำกันดีกว่า โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา น้ำตรงนี้นะครับ โต๊ะมันรกหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะวางยังไงดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ไปในแมกนีเซียมนะครับ มันต้องแกะก่อนปะ
แกะมันวิธีบอกว่าให้แกะตรงนี้แล้วก็เทน้ำแล้วก็เอามาประกบกับ ไอ้นี่
อ๋อ
ใส่
นี่นะครับ ด้านหลังมันก็จะมีวิธี สอนให้ทำนะครับ นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นเหมือนอาหารปะ
ใช่มันคืออาหาร
แล้วเราต้องแกะตรงไหน แกะด้านบนเหรอ
มันจะมีทางอยู่
ใช่ ฉีก
ฉีกเลย มา แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แมกนีเซียม เอ้ย ใส่แมกนีเซียมอ่ะ ใส่น้ำก่อนนะครับ แต่ดูมันง่ายมากเลยนะทุกคน จริงๆแล้วมันแบบไม่จำเป็นจะต้องใช้กรรไกรเลย ผมเอากรรไกรกับคัตเตอร์มาแค่แบบว่า แกะกล่องไปรษณีย์ครับ <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้น กลัวมากเลย แล้วก็ไออาหารนี้นะฮะ จะบอกว่าจริงๆแล้วผมกับพี่อะไอช่วงที่มันบูมแรกๆอะอยากกินมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสั่งยังไง แต่ตอนนี้รู้วิธีสั่งแล้ว โอเค เรามาลองกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำลงไปในแมกนีเซียมนะฮะ มันจะใส่นี้ไปก่อน
พอแล้ว
โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ มันลงไป ให้มันอยู่ประกบกัน
ประมาณนี้
ประมาณนี้ บอกว่ามันน่าจะมีควันออกมาเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดู อย่างอื่นดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เอ้ย นี่ไง มันเป็นน้ำ อันนี้ผมไปดูมานะ อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองแกะ กินดู นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนน้ำนะครับ นี่นะครับทุกคน
อันนี้น่าจะกินง่ายสุดแล้วมั้งมันเป็นเขียนว่าช็อกโกแลตชิพอะ
ลองแกะดู ลองแกะ อุ้ย โอ้ ทุกคน ดูดิ โคตรน่ากิน ไอ้ก้าลองกินดิ หักแบ่งกัน
อืม
โอ้ย
อร่อยเหรอ
อ่ะ ตากล้องกินดูครับ อันนี้จะเป็นเหมือนช็อกโกแลตชิพ แล้วอันนี้ก็เติมน้ำใช่ไหม
ใช่ อืม
โกโก้วะ เหมือนจะเป็นโกโก้นะ ขีดนี้ปะ
ไม่มันจะดูยังไงวะ ใส่ไปเลย
แต่นะทุกคน
พอเลย
พอนะ
ถึงยังวะ อืม
แล้วก็เราก็ต้องเขย่านะครับทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวเขย่าไปนะครับ
หรือว่าใส่น้ำ
น้อยไป นี่นะครับ อันนี้เหมือนเราจะได้เป็นน้ำโกโก้นะครับทุกคน นี่ เออ ใช่โกโก้แบบช็อกโกแลตเลยอะทุกคน
Wow.
แต่ว่าแบบถ้าเป็นทหารเขาก็จะแบบอยู่อย่างนี้แล้วก็กิน น้ำมันน้อยไปว่ะเพื่อน <laughs> โคตรโคตรเข้มอ่ะ
เอาเติมเติม
อันนี้เราก็ทำกันไม่เป็นนะทุกคน ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ เหมือนมันไม่ละลายอ่ะ อ่ะ แต่มันคือน้ำโกโก้นะทุกคน กินได้ อร่อยด้วย อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูอันอื่นกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฮึบ <coughs> แกะออกมาดู อุ๊ย ลูกเกดครับทุกคน ทุกคนอันนี้เป็นลูกเกดนะ ไม่รู้ด้านในเห็นหรือเปล่า เอามาใกล้ๆ เห็นปะ
เห็นอยู่
โอเค อันนี้ก็จะเป็นลูกเกดนะ เนี่ยแบบอบแห้ง กินปะ
ชิมดิชิม
เออ ลองชิมดู ลองชิมดู ตากล้องชิมดู ผม
อืม
ไม่กินอ่ะ
อ๋อ
รสชาติเหมือนลูกเกด กินมันฝรั่งไหม
ลองดู อันนี้เหมือนมันยังไม่ร้อนนะทุกคน
ร้อนนะ
ร้อนแล้วเหรอ
อืม
งั้นกูใส่ไปเลยนะ
เหมือนรสมิ้นท์อะ
ไหน จริงๆแล้วอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ เอาไว้กินเล่นตอนอะไรวะ
หลังอาหาร
ตอนแบบ หลังอาหารอะ นี่นะทุกคน เขาก็จะให้ช้อนมาด้วยนะ แต่ผมคิดว่าอันเนี้ย1เมนูต่อทหาร1คนนะฮะ เพราะว่าดูจากช้อนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ให้มานะครับ จริงๆแล้ว MRE มีอีกหลายเมนูเลยนะครับ แต่ผมก็เอามาเมนูเดียวเพราะว่าไม่มีตังค์นะฮะ ถุงนึงก็ประมาณ250ได้นะครับ อันนี้มาดูกันว่าคืออะไร เฮ้ย
อะไรอะ
เหมือนเป็นขนมปัง
แครกเกอร์ปะ
เฮ้ย กลิ่นหอมอยู่นะ ดมดู
อืมเหมือนเป็นพายอะ
นะครับ เนี่ยมันกลิ่นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวลองชิมดู มันเป็นขนมปังนะทุกคนแต่ก็ อร่อยดีนะ อันนี้เราใส่น้ำเยอะมากเลยนะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ขนมปังนะทุกคน กลิ่นหอมดีเหมือนแบบพิซซ่าเลยอะ อร่อย ลองชิมดูอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโกโก้ น้ำโกโก้ จริงๆมันจะมีแบบน้ำ เลมอนน้ำอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือน อะไรอะ
เกลือ
เหมือนจะเป็นเกลือนะทุกคน เกลือ ลองชิมดู มันไม่เหมือนเกลือไทยนะเว้ย
เค็ม
<laughs> เท่าที่กินมานะผมชอบไอ้อันนี้ มันคือไอ้อะไรนะ ขนมปังอะไรสักอย่าง
ช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตชิพอร่อยมากทุกคน
เฮ้ยเราเหลือนี่เราเหลือขนมปังอันเนี้ยเอาไว้จิ้มกินกับวันนี้พี่ว่าอร่อย
ใช่เหรอ
เออ
แต่ตอนนี้มันเย็นเจี๊ยบเลยว่ะเพื่อน
แล้วเรารอไงเรารอ mix and match
ทุกคนตอนนี้เรามีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง ตอนนี้น้ำมันแบบ มัน
แต่มันก็ร้อนปะ
ไม่หรอกเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมขอข้ามไปตอนอันนี้มันได้แล้วกันนะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> มาครับทุกคน ตอนนี้เราได้อาหาร MRE เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ จะบอกว่า
ทำตามสูตรแป๊บเป๊ะๆเลยครับ
ทำตามสูตรเป๊ะเลยนะครับ
โอ้
MRE โคตรไทยบ้า
มีอะไร
อะไรอยู่เนี่ย ว้าว ว้าว ว้าวว้าว สุกพอดีพร้อมกิน อุ้ย ทุกคนเอาให้กล้องดูดิ พี่เซมาใกล้ๆโว้วเป็นเหมือนพาสต้าเลยอ่ะ
อุ้ยน่ากินนะเนี่ย
อุ้ยน่ากินจัด หอมปะ
มันสปาเกตตี้อะเพื่อน
ลองเทดูดิ จริงๆแล้วมันกินในอันนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่า เรา เพื่อความสวยงามนะฮะ เราจะเทลงในถ้วยให้ทุกคนดูผมคิดว่าไอ้ขนมปังอันเนี้ยน่าจะกินกับไอ้อันนี้ได้เหมือนกันนะทุกคน
ครับ กินคู่กันอร่อยเลยเชื่อพี่
นี่ได้แล้ว เนื่องจากเป็นเจ้าของช่องขอประเดิมกันได้ไหม
อะไรครับ ชิมลองชิม อือหือ
อร่อย
ยังไม่ละลายเลยเพื่อน
เป็นก้อนเนี่ยน้ำเย็นเจ้าปัญหาเนี่ยอันเนี้ย
กล้ากิน มันเป็นเหมือนพาสต้าทุกคน ผมคิดว่ากินกับอันนี้น่าจะเข้ากันนะ
อืม
เนี่ยแล้วแบบเนื้อมันเนื้อเป็นเนื้อเลยอะทุกคนดูดิ อร่อย เดี๋ยวให้ตากล้องกินบ้างนะครับตากล้องอยากกินมาก
นี่ครับ
โอ้โหแล้วให้ซะเยอะเลย
อร่อยจริงทุกคน อร่อยมาก
รสชาติเหมือนสปาเกตเต้
ผมไม่รู้มันจะอร่อยไหม เดี๋ยวเหลือให้แม่กินด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวผมลองกินกับเกลือดู เหมือนแบบเติมเกลือนิดนึง
กินน้ำมัน
มันก็โอเคขึ้นนะทุกคน มันก็เค็มอ่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวโจจะมีคอนเทนต์มาทำอะไรให้ดูต่อก็ ติดตามกันเยอะๆครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?